กรรมการตัดสินให้ ผู้ชนะการประกวดน้อง โอ้โห
ครับวันนี้ผมตัดสินให้ อันดับที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับคะแนนตามนี้นะครับ
โอเคครับมาต้องขอแสดงความยินดีครับ กรรมการพร้อมนานแล้วนะครับพร้อมกับโจทย์แสนโหดหิน นะครับที่เข้าสนามมาเป็นคนแรกครับ น้องกรวิทย์แก้วเพชรจาก UJ แลนด์กลุ่มลิเวอร์แฟร์บิดเดอร์ อันดับที่2ครับน้องพฤกษาด่านกระโทกจากมุ่งหาเงินฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านต่อไปครับน้องธนวัฒน์ศรีเอี่ยมถาวรฟาร์มราชบุรี น้องคทาวุฒิสุขมา ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนพงษ์จันทร์สุวรรณจากจันเจจันทร์สุวรรณฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลายๆท่านรู้จักในนามของกำนันบอยนะครับกำนันบอย ครับชัยชนะเป็นของคนใจสู้ และต้องข้อแข็งด้วย ว่าโจทย์ค่อนข้างหิน ซ้อมมาไม่ดีมีสิทธิ์แขนล้านะครับ
ครับสวัสดีครับ รอบนี้ก็เป็นรอบแรกนะครับของ JUNIOR นะครับ SHOWMANSHIP ครับมีวัวเข้ามาทั้งหมด11 ตัวด้วยกันนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่ว่า เราเสียเปรียบ ในการ present วัวของเราวัวเราอยู่ข้างในมากเกินไปสังเกตดูในแถวดู จะทำให้ความสง่า วัวแล้วก็เราเนี่ยมันน้อยไปความโดดเด่นในวันนี้ มันน้อยไปนิดหนึ่ง ถ้าโอกาสหน้าเนี่ยได้มีโอกาสเข้ารอบต่อไป พยายามช่วงชิงจังหวะโอกาส ความเป็นเลิศอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ น้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาในรอบนี้นะครับทุกคนทำผลงานได้ดีนะครับ โชว์ในวันนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับ อาจจะยังสู้ลำดับแรกๆไม่ได้นะครับเลยไม่ได้ผ่านรอบต่อไปนะครับขอบคุณครับ
อนุวัฒน์นะครับโอเคครับ ที่เข้าสู่สนามเข้ามาในรอบที่สองนะครับท่านแรกครับน้องอนุวัฒน์สุดนาลาวท่านที่สองน้องก้องภพคุณพัก ท่านที่สามน้องดวงดาววงแก้วดวงกมลดวงแก้ว ท่านที่สี่ น้องพิมพิราชคำพี ท่านที่ห้าน้องหัสยลักษณ์โอพันธ์ ท่านที่หกน้องธัญชนกห้อยมาลา ท่านที่เจ็ดน้องวราวุธลาภปิญโย ท่านที่แปดน้องวีรศักดิ์นภาเพชรกุลกิจ ท่านที่เก้าน้องรัชชานนท์บัวนาค ท่านที่10น้องเมียน ท่านที่11น้องปราโมทจันโอ ท่านที่12น้องมุติพลคงเพิ่ม นะครับนี่คือ น้องๆ12ท่าน ในรอบที่2นะครับซึ่งกรรมการท่านจะคัดเลือกไว้ เพื่อเข้ารอบต่อไปอีกกี่ท่านนั้นนะครับเดี๋ยว ที่ดุลพินิจของท่านกรรมการผู้ตัดสินครับ โดยเฉพาะน้องๆรุ่น นะครับ หากว่าเราสามารถให้ความมั่นใจให้ความมั่นคงกับเขาได้ว่าเขาเลือกเส้นทางไม่ผิดครับก็จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆที่จะก้าวเดินบนสายบาร์มัน ต่อไปอย่างมั่นคงครับ น้องๆบางท่านนะครับที่เห็นว่ากรรมการเหมือนไม่มองนี่อย่าคิดว่ากรรมการไม่พิจารณาท่านนะครับ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่เรามีประสบการณ์มีทักษะและได้อบรมผ่านการอบรมสั่งสอนมานำมาใช้ทุกอย่างครับ จริงๆกรรมการ ท่านอาจจะหมายตาท่านไว้แล้วนะครับแต่ทำเป็นเหมือนไม่สนนะครับแหมฝ่ายน้องโอเห็นกรรมการไม่สนก็เลยปล่อยปละละเลยตัวเองไม่เข้าประกวดแข่งขันทุกท่านครับ ชัยชนะเป็นของคนใจสู้เสมอ
ครับรอบนี้ก็เป็นรอบที่2นะครับรุ่นโอเพ่น <coughs> ขอโทษครับ รุ่น JUNIOR นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรุ่น JUNIOR รุ่นสุดท้าย นะครับ สำหรับน้องเบอร์7นะครับน้องเบอร์7อยากจะฝากถึง องศานะครับองศาการยืนเนี่ยนะครับถ้าเรายืนปุกเข้าไปลายข้างในมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สง่า นะครับลองหัน แล้วให้พี่ดุลดู มันจะสง่าวัวสวย คนจูงโชว์แมนหล่อนะกำนันต้องการแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่เหลือนะครับล้วนแล้วแต่มีคุณภาพทุกๆคนเลย ก็ต้องยอมรับว่าเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็พยายามจะเลือกเข้ามานะครับพยายามจะเลือกเข้ามานะครับแต่วันนี้ด้วยการดึงดูดของกรุ๊ปแรกนะครับทำให้กับผมนะครับได้เลือกเข้ามาก่อนนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถ ทัดเทียมกันทุกๆคนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
เส้นทางยังอีกยาวไกลครับสนามหน้าว่ากันใหม่นะครับสนามนี้ก็จดจำสิ่งที่กรรมการได้ แนะนำไปไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับ
ครับสำหรับรอบนี้นะครับถือว่า น่าจะเป็นรอบชิงไหมครับ นะครับน่าจะเป็นรอบชิงแล้วนะครับกรรมการก็ได้คัดเลือก น้องๆเพื่อเข้ารอบสุดท้ายไว้13ท่านนะครับได้แก่ ผู้จูงหมายเลข2ครับน้องพุทธาด่านกระโทกผู้จูงหมายเลข4น้องคณาวุฒิสุขมาผู้จูงหมายเลข5น้องภูวรินทร์อำนวยผู้จูงหมายเลข10น้องสิทธิเดชศรีทองปูนผู้จูงหมายเลข11น้องศิริวัฒน์สุขแม้นผู้จูงหมายเลข13น้องแสงจันทร์แสนมาก ผู้จูงหมายเลข17น้องก้องภพภูมิพัฒน์ผู้จูงหมายเลข20น้องหัสยลักษณ์โพพันธ์ ผู้จูงหมายเลข21น้องทันชนกห้อยมาลาผู้จูงหมายเลข24น้องรัชชานนท์บัวนาคผู้จูงหมายเลข25น้องเมียน ผู้จูงหมายเลข27น้องดุลยพลคงเพิ่ม นะครับนี่คือน้องๆทั้ง13ท่านนะครับที่กรรมการได้คัดเลือกไว้เพื่อเข้ามาลุ้นในรอบต่อไปครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับกับน้องๆทั้ง 13 ท่านนะครับที่ผ่านการคัดเลือกของกรรมการผู้ตัดสินนะครับกรรมการธนพงษ์จันทร์สุวรรณนะครับได้เข้ามาลุ้นต่อในรอบนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความชื่นชมครับ น้องทั้ง 13 ท่านนะครับอยากจะเอ่ยนามอีกสักครั้งเพื่อเป็นเกียรตินะครับแล้วก็เป็น เครดิตของ คอกของฟาร์มของกลุ่มนะครับ ที่ส่งน้องๆเข้าประกวดแข่งขันครับ ผู้จูงหมายเลข 2 ครับ น้องพุทธาด่านกระโทกจากมุ่งหาเงินฟาร์ม จูงหมายเลข 4 ครับน้องคทาวุฒิสุขมาจากปิยพงษ์ฟาร์มกลุ่มป่าท่านโคผู้จูงหมายเลข 5 ครับน้องภูวลินอำนวยจาก YZ สันติฟาร์ม ผู้จูงหมายเลข 10 ครับน้องสิทธิเดชศรีทองคูณเอกพันธ์ฟาร์ม ผู้จูงหมายเลข 11 ครับน้องศิริวัฒน์สุขแคว้นจาก ID9 ไอโอดาฟาร์ม ผู้จูงหมายเลข 13 ครับน้องแสงจันทร์แสนมากจาก UN สนันฟาร์ม ผู้จูงหมายเลข 17 ครับน้องก้องภพคุณพัฒน์จาก YZ สันติฟาร์มผู้จูงหมายเลข 20 ครับน้องหัตถยลักษณ์โพพันธ์จากปิยพงษ์ฟาร์มกลุ่มป่าท่านโพ ผู้จูงหมายเลข 23 ครับ น้องวีรกิจนภาเพชรคุณกิจ จาก FC พัฒน์ ผู้จูงหมายเลข 24 ครับน้องรัชชานนท์บัวนาค YZ สันติฟาร์ม ผู้จูงหมายเลข 25 ครับน้องเมียนจาก JK พนมแลนด์2บิดเดอร์และสุดท้ายครับผู้จูงหมายเลข 27 น้อง ยนยพลคงเพิ่ม SL แลนด์สุภเลิกฟาร์มบามัน ครับก็ต้อง แสดงความชื่นชมครับในความมุ่งมั่นตั้งใจครับของน้องๆผู้ สมัครเข้าประกวดแข่งขันผู้จูงโค นะครับในวันนี้ครับ
สลับตัว
จะต้องเดินไปอีกสักรอบนะครับยังจะต้องเดินไปอีกสักรอบกลั่นกรองกันอีกสักครั้ง นะครับทำให้ดีที่สุดครับนี่คือโอกาสสุดท้ายของทุกๆท่าน นะครับที่จะได้แสดงความสามารถให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อหน้ากรรมการผู้ตัดสินครับ ด้วยประสบการณ์ด้วยทักษะด้วยความสามารถด้วยศัพทวิทยานะครับที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนมานะครับไม่ว่าจะเป็นจากหลักสูตร จากรุ่นพี่ๆนะครับนำมาใช้ครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้สมัครเข้าประกวดแข่งขันทุกท่านครับ ตราบใด กรรมการยังไม่คว้าไมค์อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ชนะเป็นของคนที่มุ่งมั่นครับและใจ กรรมการตัดสินให้ ผู้ชนะการประกวดน้อง โอ้โห
ครับวันนี้ผมตัดสินให้ อันดับที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับคะแนนตามนี้นะครับ
โอเคครับมาต้องขอแสดงความยินดีครับ
ทุกคนนะครับมีความสามารถทุกคนนะครับ เข้าใจนะครับเข้าใจในการได้รับมอบหมายนะครับ เราเปลี่ยนวัวไป2รอบด้วยกันนะครับแล้วก็ โจทย์ก็คือว่าท่านจูงวัวตัวไหนนะครับ แล้วแสดงศักยภาพได้ดีที่สุด เข้าใจในสรีระของวัว วัวทุกตัวครับ บนโลกใบนี้มัน ไม่มีตัวไหนสมบูรณ์แบบและ perfect นะครับ โชว์แมนเท่านั้นนะครับเป็นส่วนที่ช่วยได้นะครับมิฉะนั้นแล้วถ้า เราได้รับมอบหมายไปแล้วแล้วเราโชว์ วัวในรอบนั้นเนี่ยไม่ดีนะครับ มันก็จะดึงศักยภาพวัวตัวนั้นออกมาไม่ได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับ ทุกคนมีคุณภาพนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไป ใน Junior Showmanship ครั้งแรกๆนะครับ ผมภูมิใจนะครับในทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ผลการตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับว่า ผู้ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับน้อง อัศยลักษณ์สองเปียนะครับโพพันธ์จากกลุ่มปากน้ำโพนะครับชนะเลิศเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนอันดับที่2 3 4 5 6 7ก็เรียงกันตามนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านนะครับที่ได้แสดงความสามารถออกมาให้เห็นเป็นประจักษ์นะครับต่อหน้ากรรมการและท่านผู้ชมที่ยังตามเชียร์กันอย่างเนืองแน่นนะครับทั้งที่เวลาจะ3 ทุ่มเข้าไปแล้วนะครับ